อย่างหมอนทองพอมันเป็นมะเร็งระยะหนึ่ง มันเห็นละ แต่มูซานคิงมันต้องรอสามหรือสี่ ถึงจะเห็น
การปลูก อย่างอย่างบ้านเราหมอนทองปลูกกันเยอะแล้วเป็นรากเน่าโคนเน่า
ครับ
เป็นโรคสารพัดโรคอย่างเงี้ย
อ่าครับ
มูซานคิงมีปัญหาอะไรไหมครับ
อ่ามูซานคิงก็มีปัญหาเหมือนกันครับ คือจริงๆด้วยด้วยสายพันธุ์เขาเองเนี่ยมันเป็นทุเรียนป่าอยู่แล้ว
อืม
เพราะนั้นคือความทนโรคเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ครับ
แต่ว่าจากที่ลุงพรสังเกตก็คือว่า
อืม เนี่ยไปใกล้ๆต้นนะครับต้นนี้อย่างผมสงสัยมาก
คือมันก็เป็นโรคเหมือนกันอ่ะ มันก็เป็นโรคเหมือนกัน ไอ้ตรงนี้ที่ที่ที่ทายาไปเนี่ยครับก็คือคือคือมันเป็นโรคอ่าไฟท็อปเหมือนกัน
เออ อ่าอ่า โอ
นะครับ ก็คือไฟท็อปก็เข้านะครับ
้ อืม
เริ่มแรกมันจะเข้าจากรากมาก่อน
รากมาก่อน
ครับ อันดับแรกเลยคือมาจากรากแล้วค่อยขึ้นต้น
โอ
นะครับ ทีนี้เวลาเวลาเขาโชว์ผลเนี่ยเขาไม่ได้โชว์รากเขาโชว์ต้นก่อน
้ ครับ อ่า
เขาโชว์ให้เห็นที่ต้นก่อนนั่นแสดงว่าที่รากต้องมีปัญหา
โอ้ครับระบบรากใช่ไหม
นะครับ ระบบรากใช่ครับ คือคือระบบรากเนี่ยมันมาจากต้นพันธุ์
อืม อืม
ต้องบอกงี้คือคือมูซานคิงเนี่ยอ่าเขามีการเขาเรียกอ่าเอาเม็ด
อืม
เม็ดทุเรียนป่าหรือจะเม็ดอะไรก็ตามเนี่ยมาเพาะก่อนแล้วค่อยเสียบยอด
ครับ อืม
เพราะนั่นคือถ้าเม็ดที่มาไม่แข็งแรง นั่นหมายความว่าต้นพันธุ์ไม่แข็งแรง มันก็จะส่งผลให้เป็นโรคได้ง่ายขึ้น อ่านะครับ
อืม
ก็ก็อย่างที่เห็นบางต้นเป็นบางต้นไม่เป็น
ครับ อืม
นะครับ ไม่ได้เป็นทุกต้น
ครับ
เนาะอ่า
เป็นส่วนน้อยนะถ้าพี่ดูเนี่ย
ก็ก็ส่วนน้อยครับส่วนน้อย
แล้วอย่างอย่างคุณปอปลูกหมอนทองด้วยไหม
อ่าหมอนทอง
หรือว่าเพื่อนๆปลูกหมอนทอง
มีครับมี
แล้วแล้วเทียบกันระหว่างสองพันเนี่ยยังไงบ้างครับ
อืมถ้าเทียบกันเลยจริงๆความถนัดอ่ะผมอ่ะ
เทียบได้ไหมหรือว่า
อ่าผมว่าหมอนทองเนี่ย มันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่ยังแก้ไขได้ง่าย เพราะเรามีความถนัดมากกว่าผมบอกงี้คือมูซันคิงเนี่ย
อ๋ออ๋อแล้วแก้ไม่เหมือนกันเหรอครับ
อ่าวิธีการแก้คล้ายๆกัน แต่ว่าลักษณะในการที่ที่พอเราจะแก้ไขกับมันเนี่ย มูซานคิงรู้สึกจะแก้ยากกว่า
อ๋อ
ค่อนข้างจะ
โรคเดียวกันแต่ทำไมไม่แก้ไม่เหมือนกัน
อ่าแก้ไม่เหมือนกันครับ คือคือความแข็งแรงของต้นไม่เท่ากัน แล้วก็การแสดงการแสดงให้เราเห็นเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อย่างหมอนทองเวลาเขาเป็นเขาจะแสดงค่อนข้างชัด มูซานคิงเวลาเป็นมันรอมันเหลืองเลย
โอ้เหรอครับ
มันไม่ค่อยแสดงให้เห็นว่าว่ามันเป็น
ทีละนิด
เพราะฉะนั้นคือการแก้ไขจะลำบากถ้าเกิดเราเห็นเหมือ้นหมอนทอง
โอ้ โอ มันไม่แสดงอาการ
อ่า มันไม่แสดงอาการ ถ้าพอมันแสดงอาการเหมือนหมอนทองเนี่ยมันง่ายเลย เราทำได้เรารู้ แต่ถ้ามันไม่แสดงอาการปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
<laughs> เราก็ไม่รู้จะทำยังไง จนกว่าจะเห็นว่าใบมันเริ่มเหลือง
อืม
เฮ้ยใบเริ่มเหลืองต้องมีปัญหา อันนี้ก็คือมันจะเรียก อย่างหมอนทองพอมันเป็นมะเร็งระยะหนึ่ง มันเห็นละ แต่มูซานคิงมันต้องรอสามหรือสี่ ถึงจะเห็น มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ
อ่า ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ืม
เพราะนั้นคือคือบางต้นมันก็อาจจะแสดงให้เราเห็นเลยว่าเอ้ยมันเป็นนะ แต่แต่มันก็ไม่ใช่เหมือนหมอนทอง
ครับ
นั่นคือวิธีการในการสังเกตผมว่า
อืม
อาจจะใช้เวลาอีกสักสักระยะหนึ่งก็จะชัดเจนขึ้นในการสังเกตมัน
อืม อืมครับ
ครับ
อย่างนั้นถ้าผมถามว่าเทียบสัดส่วน อ่าอย่างกรณีของไฟทอปธอร่า
ครับ
อันไหนเป็นมากน้อยกว่าหมายความว่าผลที่เป็นมาแล้ว
เอ่อไม่น่าไม่น่าต่างกันเพราะว่าณวันนี้มูซานคิงในในระบบที่ปลูกทุเรียนยังมีไม่มาก
เช่นสิบต้น ไม่น่าต่างกัน อ๋อ
ยังมีไม่มากแต่หมอนทองเนี่ยมันมีทั่วเพราะนั้นถ้ามองเนี่ยหมอนทองเหมือนจะเป็นเยอะแต่จริงถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วจริงไม่หนีกันเท่าไหร่
อ๋อเข้าใจละ
ไม่หนีกันมาก
อืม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 
ครับเพราะณวันนี้จะตอบว่าให้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ยังเทียบไม่ได้
ยังยังแยกไม่ได้ตรงนั้น โอเค
ต้องต้องรอว่าอ่าถ้ามูซานคิงมันมี จำนวนต้นเท่ากับหมอนเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดแต่ณวันนี้ไม่มีทาง
แล้ว แล้วกรณีโรคอื่นล่ะนอกจากไฟท็อป
อ่าก็จะมีราสีชมพู ฟูซาเรียม
เหมือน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 หมอนทองเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันหมดครับทุเรียนทุกสายพันธุ์เป็นเหมือนกันหมด
อ๋อเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดแต่แค่ว่าพอเป็นแล้ว อาการที่โชว์ให้เห็น เราจะเห็นมันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยครับคือคือคือการการโชว์อาการก็จะไม่เหมือนกัน
อืม สรุปว่าโรคแมลงเหมือนกับหมอนทองทุกประการ
เหมือนกัน ทุกประการทุเรียนเหมือนกัน
อืมเหมือนกัน
เหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมด
อืมอืมครับผม
ครับผม